สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ไปโรงเรียนกันจ้า ไปโรงเรียน ตอนนี้ 7 โมง 16 นาทีจ้ะ 7 โมง 16 นาที มื้อนี้ไปคนเดียวเนาะพี่น้องจ๋า ก็สิประมาณนี้แหละจ้า ธงอันนี้เดี๋ยวนะ ธงที่อยู่ข้างทางแหม ธงของประเทศเดนมาร์ก เดี๋ยวใกล้ๆ เข้าหน้าหนาวนี่ล่ะ เดือนนี้ล่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็ถอดแล้วจ้า ปกติเพิ่นจะถอดช่วงเดือนนี้แหละ แต่ว่าบ่รู้ มันยังมีอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่เขาเจ้าสิมีเทศกาลงานอีหยังจักอย่างอยู่ เพิ่นเลยยังทันได้ถอด ปกติเดือนกันยาเพิ่นถอดแหละ มื้อนี้อากาศอึมครึมจ้าพี่น้อง สิฮ้อนก็บ่ฮ้อน สิหนาวก็บ่หนาว แต่ว่าลุงบอกว่าอากาศจะดีอยู่มื้อนี้ ตอนเช้าก็อาจจะประมาณนี้เนาะจ้าเนาะ โอ้ย อยากเห็นบรรยากาศข้างทาง มีฝูงนกมารวมตัวกันพี่น้อง นกอีหยังบุ เต็มเลยจ้ะ บ่สามารถสิถ่ายให้เบิ่งได้ มัน เอขับรถอยู่เนาะ ฝูงนกเขาสิแบบว่าเขาสิลงไปทางใต้นะ เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้ว เขาก็สิแบบย้ายอพยพเนาะ เป็นการจะอพยพหลายบักคักหนึ่ง เอจะมาอยากมาบอกเนาะจ้า ช่วงนี้เอจะบ่ค่อยมีคลิปลงปานใด เพราะว่าเอยากเนาะจ้า เรียนนำ แล้วก็เฮ็ดงานนำ มันก็จะแบบประมาณว่าวุ่นวายจักหน่อย แล้วก็ค่อนข้างจะเมื่อยจ้า เมื่อย เมื่อยคัก เมื่อยหลาย เรียนก็หนักพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นภาษาที่บ่แม่นภาษาเฮา ตอนนี้ก็เริ่มเป็นศัพท์เฉพาะเกี่ยวกับการดูแลผู้เฒ่านี่ล่ะ หมายถึงเกี่ยวกับ มันเป็นศัพท์เฉพาะทางวิชาการเลยแหม ประมาณ ถ้าวิชาวิทยาศาสตร์ มันก็เอามารวมกันหมดเป็นฟิสิกส์ เคมี ชีวะ เอามารวมใส่กันหมดเลย มื้อนี้ก็หนักอยู่ มื้อนี้ก็สิมีการทดลองอิหยังนี่ล่ะ เกี่ยวกับวิตามินนี่ล่ะ ก็เอก็ได้วิตามินมานำอยู่ แต่ว่าเอบ่ได้เฮ็ดการบ้านมา เพราะว่ามื้อคืนนี่อ่านหนังสือมาหน่อยหนึ่ง อ่านหลายบ่ได้พี่น้อง อ่านไปก็หลับจ้ะ อ่านไปแน่ก็อยากนอน จักบ่เข้าใจคือกัน แต่ว่าก็ได้อ่านอยู่ เพราะว่า เพราะว่ามีงานต้องเฮ็ดเป็นงานกลุ่มนะจ้ะ ถ้าเฮาบ่อ่านไป เฮาก็จะแบบว่าบ่รู้เรื่องนำเขาเลย บ่สามารถจะเฮ็ดงานร่วมกับเพื่อนได้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่ได้ง่าย แต่มันก็บ่ได้ยาก เอก็จะประมาณนี้ล่ะ ก็เลยแบบว่า ก็มีความรู้สึกว่า เออ เฮาต้องเฮ็ดให้ได้แหละ เพราะว่าเฮาถือว่าเฮามาทางนี้แล้วเนาะจ้าเนาะ ตั้งใจแล้วที่จะมาทางนี้เนาะ แต่ว่านิ้วก็ทันได้หายเด้อพี่น้อง นิ้วก็ยังแบบ อันนี้พันเอง พันไว้เอง เพราะว่ามัน มื้อนี้ มื้อวานนี่เริ่มปวด ปวดบอกบ่ถูก อาการมันแบบว่าปวดๆ คันๆ เจ็บๆ คิดว่ามันใกล้หาย ใกล้หาย เพราะว่า แต่ว่าบวมอะ รู้สึกว่าเพิ่นจะบวม ก็เอายามากินนำ ยาแก้อักเสบ ก็กินยาแก้อักเสบไปนำเนาะจ้ะ คือแบบว่ายอมหลาย บ่เข้าใจเลย มันบ่ได้ง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ทุกอย่างมันบ่มีแนวง่ายดอกจ้ะ ถ้าง่ายเกินไปก็คือ ก็เข้าใจอยู่สำหรับคนที่ว่ามันบ่ยากอะเนาะ เพราะว่าเขาอาจจะแบบว่าเก่งทางนี้โดยเฉพาะหรือหยังแบบนี้ แต่สำหรับเอ เอก็ว่ามันบ่ง่ายดอก แต่ว่าสู้บ่สู้จ้า สู้ไปจนกว่าจะบ่ไหว แต่คิดว่าบ่น่าจะมีปัญหาดอก คิดว่าสู้ไปก่อนเนาะ เรื่องอื่นก็ค่อยว่ากัน ตั้งใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งใจแล้ว เอก็ตั้งใจแล้ว ก็มาเบิ่งกันจ้ะ ว่าสิออกมาท่าใดเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็สิไปเรียน ช่วงบ่ายจะมีกิจกรรมอีกเด้ กิจกรรมอีก แต่ว่าเอเอาเสื้อกิจกรรมมาอยู่กับรองเท้าใส่มานำล่ะ ใส่ผ้าใบมา แต่ว่าต่อไปหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือก็เข้าร่วมกิจกรรมอยู่ แต่ว่าคงจะบ่เล่นแล้วเนาะ อันแฮนด์บอลนั่น อยู่นี่เขาเอิ้นฮอนบอล แฮนด์บอล <laughs> คือสิบ่เล่นแล้วล่ะ ยอมแพ้จ้ะพี่น้องจ้า ยอมแพ้ อากาศแหม อากาศเป็นตานอนเว็น คุณจะนอนเว็นหรือคุณจะยังไงก็ไม่รู้ อ้าว นก นกอีหยังมาโตใหญ่แท้ นกเหยี่ยวแม่ ป๊าด โตบักใหญ่เลย <laughs> จับอยู่เทิงต้นไม้ ถ่าหากินนก กินหนู กินหยังไว้จั่งซี้ล่ะ <laughs> บรรยากาศดีพี่น้อง ข้างทางก็สิเป็นป่าน้อยๆ บ่แม่นป่าใหญ่เด้ เป็นริมทาง เป็นต้นไม้ซื่อๆ จ้ะ บ่แม่นป่าเด้หม่องนี้ คลิปน่ะ เอเฮ็ดไว้อยู่ แต่ว่าเอบ่มีความสามารถที่จะตัดต่อแล้วก็เอาลง บ่มีเวลาเลย แล้วก็เครื่องก็ข้อมูลเต็ม ตอนนี้กำลังหาวิธีอยู่ว่าจะระบายข้อมูลออกจากมือถือแบบใดเนาะจ้ะ อันนี้ไอโฟนได้ 500 กิก ยังบ่พอเลยพี่น้อง 500 กว่ายังบ่พอเลย จักเก็บอิหยังแน่ล่ะ ต้องลบทิ้งบ้างเนาะพี่น้องเนาะ เอก็ ถ้ามีเวลาก็จะเริ่มทยอยลบ ลบคลิปลบหยังถิ่มนำ บ่ลบบ่ได้จ้ะ ข้อมูลมันเต็ม ข้อมูลมันเต็มแล้วบางอย่างของโรงเรียนเอก็บ่สามารถที่จะลงได้แหม บางแอปครูเขาให้ลงเสีย เอก็โหลดลงบ่ได้ ปากกะแห้งพี่น้อง ว่ามันกินน้ำหลายแล้วเด้ แต่ว่ารู้สึกว่ากินน้ำบ่พอ รู้สึกว่ามันกินน้ำน้อยไป อยากแซง อยากแซง 10 ล้อ 5775 เด้ คันทางหน้านี่ อยากจะแซง แต่แซงบ่ได้ ถนนมันแคบเนาะจ้ะ ถนนมันแคบ บ่แซงดอก ไปช้าๆ แบบนี้ล่ะ บ่ฟ้าว ฟ้าวอยู่หน่อยนึง แต่ก็บ่ฟ้าว <laughs> ฟ้าวอยู่ ตามหลัง 10 ล้อก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เขาให้แล่น 90 ได้ เพิ่นก็แล่น 80 จั่งซี้นะ แนวเพิ่นก็แล่นไวบ่ได้คือว่าล่ะ ไปเรื่อยๆ ค่ะ บ่ฟ้าว บ่ฟัง เขาน่ะบ่ฟ้าว แต่เฮาฟ้าวอยู่ เพราะว่าเอน่ะจำเป็นต้องออกบ้านแต่เช้า พี่น้องจ๋า จำเป็นมากที่ต้องออกบ้านแต่เช้า เพราะว่าที่จอดรถไม่มี ถ้าคุณอยากมีที่จอดรถ คุณก็ต้องไปแต่เช้า ประมาณนี้ ก็คือประมาณนั้นล่ะจ้า ก็คือต้องออกแต่เช้าจักหน่อย คันซั้นก็บ่มีหม่องจอดรถ บ่มีหม่องจอดรถแล้วบัดนี้ ถ้าได้ต้องไปหาหม่องจอดรถ มันก็ต้องเดินไกลนะจ้า เดินไกล บ่มีหม่องจอดรถ ต้องเดินกลับคืน ย้อนคืนมาหาหม่องจอดรถแหม ก็เลยเลือกที่จะแบบว่าไปแต่เช้าจักหน่อยเอา เอก็โอเคแหละ เพราะว่าไปแต่เช้า เฮาก็ตื่นเช้าอยู่แล้วเนาะ เด็กๆ เด็กๆ นี่ลูกแมวเด้ แมวสองตัว เด็กๆ น่ะ เขาก็ต้องการอาหารแต่เช้าประมาณนี้อะ บ่ยอมกินอาหารตอนแลงจั่งซี้แหม เอก็ จ้า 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 ไป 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 อิหยังประมาณนี้ ก็ต้องรับเนาะจ้า รับไป เพราะว่าเขาก็เป็นประมาณว่าเขาบ่ได้มีความสามารถที่จะรู้เรื่องหรืออิหยังแบบนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นการที่เฮาสิต้องการให้เขาเฮ็ดนิสัยให้มันเป็นประจำอะ ก็คือต้องให้กิน ปกติแล้วเออยากให้กินแค่สองเวลา แต่บัดนี้เอบ่มีความสามารถที่จะบังคับให้น้องแมวกินข้าวได้แค่สองเวลา เขามาหาเฮา เอก็เข้าใจของเอเองนี่แหละว่า เวลาเขาเมียวเมียวเมียว เว้าเว้าเว้าแบบแอ่วจั่งซี้ การที่เขาแอ่ว เอเข้าใจว่าเขาหิว เอบ่รู้ดอก แต่เอประมาณเนี่ย เอเข้าใจว่าน้องหิว เฮาก็ต้องให้เขากินแหม แม่นบ่ ถ้าเขาฮ้องก็แสดงว่าถ้าเขาบ่มาฮ้องบ่มาแอ่วจั่งซี้ หรือเขาต้องการแค่คุย ก็บ่รู้ แต่ว่าก็เหมือนกับเขาก็เดินไปตรงที่ว่าจานอาหารมันตั้งอยู่อะ ถึงจะเป็นจานที่บ่มีหยังแล้วนะ ที่บ่มีอาหารแล้วอะ เขาก็ไปแอ่วอยู่ตรงนั้นน่ะ จะให้เฮาเข้าใจว่าจั่งใด ถ้านางไปยืนแอ่วอยู่หม่องหั้นก็แสดงว่าเฮาคิดไปเองแหละ เอก็บ่รู้ดอกว่า 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเอก็เข้าใจว่าเพิ่นหิวเนาะ เฮาก็เอาแนวกินให้ แต่ว่าเนี่ยก็คุยกับลุงอยู่ว่าก็คือพยายามให้เพิ่นกินแบบน้อยลง เพราะว่านางกินหลายแล้ว แต่ว่านางก็อายุเยอะเนาะ เฮียแหม เฮียฮอลเกอร์นางอายุเยอะแล้วเด้ เฮียอายุ 12 ปีแล้วเด้นั่น แรกๆ ที่มาอยู่นำเฮานั่น โอ้ย เบิ่งบ่ได้พี่น้อง พ่อใหญ่ลาวถามเอว่า ลุงถามว่า เฮาสิเลี้ยงเขาได้บ่ เอเบิ่งแล้ว โอ้ย บ่น่าจะเกิน 2 เดือน เออ เออ เลี้ยงไปเถาะ น่าสงสาร 4 ปีแล้วพี่น้อง เป็นทาสแมวมานี่ 4 ปีแล้ว <laughs> เต็มใจเป็นจ้ะ เป็นทาสแมวแบบเต็มใจ ฮักหลาย เดี๋ยวนี้ถ้าไปซื้อกับข้าวนี่ ต้องย่างไปเบิ่งขนมให้แมวก่อนเด้ <laughs> หาย่างเบิ่งขนมให้น้องแมวก่อนจ้ะ อาหารนั่น อาหารคนหรือว่าของที่ลุงสั่งน่ะเอาไว้ก่อน ไปหาเบิ่งอาหารให้ลูกก่อน ขนมบางทีก็จะมีขนมก๊อกๆ แก๊กๆ อิหยังนั่นแหละ เอก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็มีความ บ่ได้หมายความว่าเฮาเพอร์เฟกต์หรืออิหยังในเรื่องต่างๆของการดูแลอย่างแบบนี้ แต่เว้าให้ฟังว่า ถ้าเฮาได้อยู่นำ เฮาได้ใกล้ชิด เฮาก็จะมีความฮัก ความผูกพัน แล้วก็แฮ่งฮักเขาหลายกว่าเก่า เรื่องน้องแมวนี่คือกัน ก็ฮักน้องแมวหลายกว่าเก่าอีก เพราะว่าแบบน้องแมวเขาสิแบบว่า เขาเว้าบ่ได้เนาะว่าเขาปวด เขาเจ็บ เขาอิหยังแบบเนี้ย เฮาก็จะให้ความแบบพิเศษไปกว่านั้นอีกจั่งซี้แหม อย่างเฮาจั่งคนเนี่ย เฮายังเว้าได้ว่า เออ ปวดนั่นปวดนี่ เจ็บหั้นเจ็บนี่ ข้อยหิว ข้อยอิหยังแบบเนี้ย แต่นี่เขาสื่อสารกับเฮาบ่ได้ เขาอาจจะคิดว่า เขาอาจจะมองว่า โอ๊ย มนุษย์คือโง่แท้ ข้อยเว้าจนเมื่อยแล้ว ยังบ่เข้าใจอีกว่าข้อยหิวหรืออิหยังแบบนี้เนาะ บ่รู้ข้างหน้าเป็นอิหยัง เปิดไฟอันนี้ ไปเปิดไฟอิหยัง ไม่รู้เลย มองเหลียวบ่เห็นพี่น้อง นี่แหละจ้า เอก็ฝากขอบคุณนะจ้า สำหรับทุกคนที่เข้ามาเบิ่งหรือเข้ามาให้กำลังใจเอเนาะ ตอนนี้ก็คือเอก็ยากแฮงเนาะจ้าเนาะ เอก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เอไปโดนๆ เด้อ สวัสดีจ้า